ได้ไหม
ไม่รู้ว่าที่ไอใช้บินอ่ะใช่นี้ปะ
กระด้งมันดูเป็นแบนเนาะ
อ้าวเหรออันนี้เป็นกระจาดเนาะ
อันนี้กระจาดหรือกระด้ง เออเห็นไหมผมพูดถูกแล้วว่ากระจาดนะ
กระจาด เนี่ยเราหมดเรื่องกระด้งกระจาดไป5 นาทีแล้วพี่เป้
ยินดีต้อนรับไอซ์ศรัณยู
<laughs> สวัสดีครับ
มาถึงก็ยกมะม่วงอะไรพันธุ์อะไรลูกใหญ่เริ่มเลยเอามาโชว์ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมดูหน่อย
พี่เป้จะบอกว่าถ้าไปที่อื่นอ่ะลูกมันจะเล็กๆแต่มาพี่เป้อ่ะลูกมันต้องใหญ่ๆให้สมกับความเป็นเป้วิศวะ
ดูดิ พอพี่เป้หน้าใหญ่ใช่ไหม
ไม่พี่เป้แบบยิ่งใหญ่เป็นดีเจเบอร์ใหญ่
อ๋อเป็นยิ่งใหญ่โอ้ยแหมเสียงคุณเริ่มป่วยแล้วนะสลัน
นี่ คุณคิดไปเองสดใสขนาดนี้ร้องวันละ10 รอบ
เสียงคุณเริ่มแบบบี้แล้วนะโอ้ก็เอาก็ดูแลสุขภาพด้วยเพราะช่วงนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ที่ตอนนี้ทุกคนก็ฮือฮาแล้วก็หวือหวามาก
ครับ ครับขอบคุณมาก มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่เป้
ฮือฮาหวือหวามากคุณเปิดตัวมาด้วยความสดใสที่แบบว่าเฮ้ยสลันเธอมาแนวนี้เหรออย่างเงี้ย
เล่นใหญ่มากครับเล่นใหญ่มากคือต้องบอกว่าขอบคุณ
ดีมากเลยนะ
GMM Music นะครับขอบคุณไม่แน่ใจคุณฟ้าใหม่คุณน้ำฟังอยู่ไหมตอนนี้แต่ขอบคุณ
ฟังเถอะ
มากๆครับจากหัวใจเลยเพราะว่าเหมือนคือผู้ใหญ่คุยกับไอซ์ตั้งแต่ต้นว่าอยากให้กลับมาแบบยิ่งใหญ่
ครับ
ตอนแรกไอซ์คิดภาพในหัวไม่ออกว่าใหญ่ยังไงก็คือใหญ่เท่าจออโศก <laughs> ไอซ์ ตกใจใหญ่มากจริง
เล่น เล่นใหญ่ทุกที่จริงๆ
ทุกที่ครับจอ LED ทั่วกรุงเทพอะไรเงี้ย
โอ้โห ครับก็เห็นแล้วก็โอ้โหก็ชื่นใจนะเพราะคุณแบบ
ชื่นใจมากครับเพราะว่านักร้องในวัย20ต้นๆอย่างเราได้ทำอะไรแบบนี้เราก็ดีใจ
อ้าวไม่ใช่10 กว่าเหรอ
เฮ้ย20แล้วตอนนี้พี่เป้
<laughs> นี่มีคนฟังบอกว่าฟังปุ๊บติดหูปั๊บยกมาทั้งสวนเลยจ้า
ครับ บ้าจริงบ้าจริงขอบคุณครับ
นะครับก็อุ้ยนี่ทุกคนมากรีดกราดกราดกันไปหมดเลยนะครับ
เอ้ยดีใจขอบคุณนะที่ต้อนรับกันอย่างดีนะครับ
นะฮะนี่ฮะส่งมาแต่มีชื่อไอซ์ศรัณยูเต็มไปหมดเลยนะครับโอเคเรามาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของคุณดีกว่านี่ถือว่าเปลี่ยนครั้งใหญ่เหมือนกันนะ
ครับ ใหญ่นะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่น้ำหนักอะไรไปหมดเลย
<laughs> ไม่เอาเรื่องนั้นสิคือในสมัยวัยเยาว์นะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีความสามารถล้นหลามนะฮะคือเขาก็สามารถร้องลูกทุ่งได
ครับ ช้อบคือเกิดแล้วเติบโตเห็นหน้าอย่างเงี้ยโตต่างจังหวัดนะ
แต่ว่าดีเนี้ย
<laughs> คนบอกรู้ยังไม่พูดก็รู้แล้วครับ
<laughs> คุณมีความสามารถหลากหลายมาก
ครับ
ร้องแนวไหนก็ได้แต่วันนี้มันมาอีกแนวหนึ่งแล้วอันนี้เรียกแนวอะไร
โอ้ย พี่เป้จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพอพูดว่า Grammy Gold ปุ๊บคนจะแบบลูกทุ่งเลยใช่ไหมแต่จริงๆ
จ๋าๆอะไรเงี้ย
Grammy Gold ขออนุญาตเทิดทูนพี่ไม้พี่ไผ่พี่มนแคนพี่ต่ายพี่แบบทุกคนไว้เพราะว่าไปไม่ถึงความเป็นลูกทุ่งแต่ว่าคือสาเหตุที่กลับมาแล้วมาอยู่ Grammy Gold เนี่ยเพราะว่าคุยกับผู้ใหญ่แล้วว่าอยากทำเพลงไทยอ่ะ pop dance แบบไอซ์ศรัณยูอ่ะแต่ไอซ์ศรัณยูอยากผสมความเป็นไทยเข้าไปขอมีกองยาวที่บ้านได้ไหมขอมีชิงฉับหม่งตะโพนอะไรอย่างงี้หน่อยได้ไหมเขาก็เลยบอกเอ๊ะแล้วจะไปอยู่ไวมิวสิกมันก็ไม่ใช่
อ่า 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 ครับ อ่า
มันจะไปอยู่จีนี่ก็
ไม่แนวไม่แนวคนละแนว
ลำบากเดี๋ยวพี่บอดี้สแลมจะงงอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นอันเนี้ยเป็น unit ใหม่
อ่า
unit ใหม่ของ GMM Music
เออ
under Grammy Gold อันได้แก่ไอซ์ศรัณยูน้องมีนตรา แล้วก็ตอนน้องนิวคันทรีอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าไทยนิยม
อ่า อ่า ไทยนิยม
country pop
Country Pop โอเค Country Pop you know
คือเป็น pop แต่ว่าผสมความเป็น country
อ่าซึ่งเราก็ได้ความบันเทิงขึ้นมาอีกสไตล์หนึ่งเลยนะ
ใช่ ใช่ไอซ์บอกตั้งแต่แรกเลยว่าเพลงไอซ์ต้องได้เปิด Green Wave นะเพราะว่ามันเป็นเพลงป๊อป
<laughs>
และไอซ์ก็ไปลูกทุ่งมหานครแล้วบอกว่าเพลงไอซ์ต้องได้เปิดลูกทุ่งมหานครด้วยนะ
นี่ไงได้ทุกที่
เออ
ทุกที่คุณเข้าได้ถึงหมด ผมว่านี่คือความเป็นไทยนี่คือสไตล์ของความเป็นไทยเลย
ใช่ ครับพี่เป้
นะไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนแต่เอามาผสมผสานได้อย่างลงตัวมากๆทีนี้วิธีเรื่องของการร้องคุณปรับวิธีร้องไหมหรือว่าคุณต้องแบบเอาดึงความที่เคยแบบอุ้ยสไตล์ร้องลูกทุ่งมาผสมผสานหรือยังไงหรือ
ครับ คือในท่อนที่เป็นท่อนทั่วไปในเพลงเนี่ยยังร้องแบบ pop dance แบบไอซ์ศรัณยูเหมือนเดิมแต่ว่าจะมีท่อนขายเขาเรียกว่าท่อนผลไม้อันนี้จะร้องให้มันมีกลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่ง
อ่า ท่อนอะไรนะ
ท่อนผลไม้
ท่อนผลไม้ต้องเป็นท่อนผลไม้อ่ะ
เพราะว่ามันพูดถึงผลไม้อุ้ยเดี๋ยวนึกไม่ออกร้องดีกว่าดันมาดันมาเฟืองมะม่วงมะพร้าวส้มโอลูกยออย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เดี๋ยวไปฟังต่อเดี๋ยวให้พี่เป้เปิด
ได้ได้
ไอซ์เซ็นสัญญากับพี่เป้ไว้แล้วเปิดชั่วโมงละ10 รอบ
no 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 no
อ๋อไม่มีใครเซ็นด้วย
ยากยากมากยากมาก
ครับ
แต่ท่อนเนี้ยก็เหมือนกับมีความเป็นแรปๆเข้าไปเหมือนกันเนาะ
นิดนึงใช่มันก็จะมีคือมันก็จะมีความเหมือนแบบฉ่อยแหล่ผสมแล้วก็มีความเป็นแรปแบบคืออย่างที่บอกอะว่ามันคือไอ้ว่ามันคือแบบ
เออมันร้องเร็วมากอ่ะ เออเออเออ ผสมผสานมากๆอ่ะ
ค่านิยมของเพลงในตอนนี้เลยนะคือไทย modern น่ะมันเป็นแบบว่านี่แหละไทยนิยมอย่างเงี้ย
ครับ มันมีท่าเต้นขึ้นมาด้วย
ด้วยดิพี่เป้จะเต้นใช่ไหมดูเต้นเอายังเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อน เอาละ
เคยเจอนักร้องพลังพุ่งพล่านแบบนี้
พูดตลอดเอาเป็นว่าพูดถึงเพลงนี้ก่อน
ครับ
ตอนที่คุณตัดสินใจว่าเอ้ยมีมาทางนี้ละมาแนวนี้ละแล้วเพลงมันจะออกมาทางไหนยังไงอ่ะแล้วทีนี้ไอ้ยกมาทั้งสวนนั้นมายังไงอ่ะ
อ่า ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าคือทันทีที่เข้ามาคุยกับ GMM Music เนี่ยคุณฟ้าใหม่แล้วก็คุณน้ำแล้วก็ พี่อั๋นประพัฒน์ก็คือโปรโมเตอร์ของไอซ์ทุกคนก็บอกว่าอยากให้กลับมาแล้วคำแรกเลยที่ทุกคนแบบเขียนไว้บนกระดานคือใหญ่
เอาใหญ่
ไอซ์ก็อะไรใหญ่อ่ะ
มันความยิ่งใหญ่มันต้องมายิ่งใหญ่อ่าอ่า
ใช่คือต้องกลับมาแบบเต็มที่อ่ะทีเนี้ยมันก็นำไปสู่โครงของการทำเพลงด้วยว่าคือเพลงยังไม่ทันเสร็จเลยนะ
อ่าอ่า อ่า
จองคนเล่น MV ไว้แล้ว100 คน
หุยจริงเหรอ
จริงๆนี่ไอพูดจริงนะ
หุยเขาเต็มที่มากเลยนะ
อาจจะดูเหมือนไอเวอร์นะ
เออเออเออแต่เขา
พอไอเวอร์อยู่แล้ว ไม่พูดจริงเขาจัดแบบนี้คือเหมือนแบบในโครงที่เขาวางไว้ก็คือ
<laughs> แต่เขาจัดมาอย่างนี้จริง
MV ใหญ่เพลงใหญ่ทุกอย่างใหญ่เปิดตัวใหญ่
ๆอ่า อ่า
เขาก็เลยแบบนี่แหละชื่อเพลงมันเข้ากับสิ่งที่เขาอยากทำก็คือไม่ได้มาแค่มะม่วงหนึ่งผล แตงโมหนึ่งลูกแต่ว่าเป็นแตงโมแตงโมแตงโมมา3 ลูก
คนละแบบ
ไม่คือยกมาแบบทั้งสวนเลยให้ทุกคนครับ
คนละเพลง อ่า โอเคมันก็เลยยกมาทั้งสวนแบบใหญ่ๆแบบนี้
ใช่ครับพี่เป้
ทุกอย่างมันต้องใหญ่ฟังไปด้วยกันเลยดีกว่ายกมาทั้งสวนจากไอซ์ศรัณยู
ใหญ่ไหม เอาเราไม่คุยกันต่อเลยพี่เป้ฟังเลยเหรอ
เดี๋ยวคุยต่อหลังเพลงนี้
นางเอก MV ไอเรา
เดี๋ยวเราคุย
เคยเห็นอะไรเนี่ยพี่เป้
ก็ยอมยกธงยอมแพ้ดีดไม่สู้ไอซ์วันนี้ไง วันนี้เป้มาอย่างง่วงไงวันนี้ ง่วงแต่เช้าแล้วอ่ะ
และตอนแรกฟังรู้สึกว่าป๊อปหรือลูกทุ่ง
ผสมอยู่แล้ว มันคือผสมมา
เพราะว่าตอนนี้ไอซ์เหมือนแบบเหมือนคนจะเข้าใจว่าแบบแกรมมี่โกลด์ไอซ์ออกแล้วว่าลูกทุ่งเหรอแต่พอเขาฟังปุ๊บเขาก็เอ้าไม่ลูกทุ่ง
มันไม่ได้รุ่งอย่างนั้น
มาอยู่แกรมมี่โกลด์ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่แกไม่โกสมัยก่อนมันก็มีใครวะที่มันไม่ใช่ลูกทุ่งวะ
นัทปนัดดา
เอออะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ
มันเลยต้องเหมือน educate คนใหม่
อันเนี้ยมันรู้สึกว่าเออมันเป็นไทยๆอย่างเงี้ยแค่นั้นเองมันก็แบบผสม
ข้างนอกเต้น
ก็มันก็น่ารักอ่ะ
นี่
ได้จะขึ้นมาละ กูว่างาน
เลิศอ่ะ
คอนเสิร์ตหนักแน่งานคอนเสิร์ตหนักแน่
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไง
ปลายปีได้อุดรแล้วดีใจมากเขาดาวเขาดาว
เออ คอนเสิร์ตหนัก
เอาไปพร้อมกันทุกคน
เต้นยังไงครับ
จับหัวใจเต้นรัวโยกพี่เป้เต้นด้วย
ไม่ได้ไอ้ท่าเนี้ยเร็วอะ
รักจะรักไม่รัก ใช่พี่เป้อย่างงี้
ท่าเนี้ยเร็วอะ
ปะแป้งปะแป้ง อุ้ยข้างนอกเต้นตามมาดีใจ โอเค น้องเต้นเก่งมากอ่ะคนนั้นอ่ะ โอ้ยนี่ที่แรกนะเหนื่อยแล้วเนี่ย
เขาวันนี้ต้องไปอีกที่หลายที่นะ
โอ้ยหลายที่4 วันเพราะเดี๋ยวคืนนี้ไปอเมริกาพี่เขาก็เลยอัดแบบว่า
อ๋อ อ๋อเต็มเต็มเลย
ใช่แล้วเขานิสัยดี
ไปกับใครไปกับใครไม่กล้าไปกับใคร
ไปกับน้องสาว
เอ
น้องอีฟน้องอีฟแล้วก็มีเพื่อนอยู่ที่นู่นอยู่แล้ว
ไปเมืองไหนอะ
ไปซานฟรานครับไปจริงหลักๆอะไปซานฟรานลาสเวกัสแต่บินกลับไมอามี่แต่ว่าไม่อยู่แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียว
ทุกคนคิดว่าพี่เป้เอาไม่อยู่นะดูพี่เป้จะเอาไม่อยู่กับศิลปินคนนี้นะเหนือฟ้ายังมีฟ้า
เดี๋ยวมันก็เหนื่อย พี่เป้เต้นเร็ว
พี่เป้มาให้ฟังมั่วมากเลยเฮ้ยเอาอยู่สิเนี่ยเอเนจีเหลือล้นจริงๆคนนี้
เนี่ยพี่เป้กับอีกฮุกนึงเนี่ย
ฮะ
เต้นหน่อยนึง
อ่ะมา
ไปเร็วพี่เป้เร็ว แตะเร็วแตะแตะ เตรียมจับหัวใจใจเต้นรัวโยก ตักตัก หัวใจ หมุนตัว
เอาหมุนตัวเลยวะ
แตะนะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว เกี่ยวกันสับพริก ต่อย ชี้ โซโล่พี่เป้โซโล่จัดไปพี่เป้โซโล่จัดไป
โอ้ย บ้าบอมาก โอ้ย
ดีมากันทั้งค่ายเลย happy
เหมือนให้ยังคุยไม่จบเหมือนที่ต้องคุ เยอะแหละคิดถึงแฟนเพลงเยอะแหละว่ะ
แบบมาก
ประตูหัวใจ เปิดก่อนได้ไหม
เฮ้ยแต่วิวค่อนข้างดีแต่ว่า
กลัวใครไม่แย่งเธอไปหัวใจ
แต่ก็อยากได้ดีกว่านี้ 2 ล้าน 2 วัน
ค่อยว่ากันเนี่ยเพราะตอนนี้แบบ
เต้นรัวเป็นจังหวะประมาณแบบ
มาเยอะเลยนะ
ใช่ใช่
ดีมาก
จะรักไม่รักมันคงไม่อยู่
แต่ตั้งใจไม่ปล่อยเลยสงกรานต์เพลงเร็ว
รู้ไหม ถ้าเธอน่ารักอย่างนี้เดี๋ยวชาวไร่ชาวสวนเดือดร้อนวุ่นวายลามจนแม่ค้า
สงกรานต์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเพลงมาแล้วอ่ะ อันนี้ดีแล้วนะ ดีแล้ว
ค่อยๆไป
แม่ค้าพริกตะไคร้มะพร้าวมะนาวมันร้อนลืมรสลืมหอมเพราะกลัวจะไม่สะเดวเท่าเธ
มาจังหวะนี้ดี
นางเอก MV ภูมิใจนำเสนอ
อ
สะเดวมากบอกเลยว่าสะเดวมากศรัณยูวันนี้สะเดวมาก
แสดวแสดวแสดวภูมิใจนำเสนอนางเอก MV มาก
โอ้
นี่
เอเนจีเขามาเต็มมากวันนี้คุณผู้ฟังถึงขั้นบอกว่าพี่เป้ไหวไหมเอาไอซ์ไหวไหมวันนี้เอาไอซ์ไหวไหม
พี่เป้ต้องกินมะม่วงเข้าไปหนึ่งลูกแล้วพี่เป้จะแบบโอ้โห boost boost boost
โอ้นะอ่ะ
พุ่งพล่าน
เมื่อกี้คือหลายคนก็บอกว่าพี่ไอซ์เนี่ยเหมือนจะยังคุยไม่จบพี่ไอซ์เหมือนจะมีเรื่องคุยอีกเยอะแยะ
ครับ มากมาย
อ่ะพี่ไอซ์คิดถึงแฟนเพลงแหละ
คิดถึงสิจ้า Green Wave
ใช่ไหมใช่ ไหมคือเราก็ห่างหายกันไปนานเนาะนะฮะกับ
คือถ้าซิงเกิลเดี่ยวอ่ะมันนานเนี่ยถึงแม้ว่าจะแบบไปร้องเพลงประกอบละครแต่ว่าก็เพลงประกอบละครก็ไม่รู้จะเดินสายโปรโมทยังไงเนาะเพลงละครเขาอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเพลงตัวเองก็เลยเดินสายโปรโมท
ครับ จัดกันไปนะครับไหนๆคุณพูดถึง
จัด
MV หน่อยเพราะว่า MV นี่คือแดนเซอร์มากันเต็มไปหมดเลย
ภูมิใจมาก MV ตัวนี้นะครับคือเอาแค่สีและเอาสีและแสงของ MV ก่อนคือจะบอกว่า MV เนี่ยจะถูกจะแพงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการทำสีด้วยนะ
โทนสีมันมาดี
การทำสีมุมกล้องการจัดไฟอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นหนึ่งใน MV ที่แบบแสงสีสวยมากพี่อั๋นประภัสคือจัดให้นะครับแล้วก็นางเอก MV ภูมิใจมากเป็นน้องโยชิคร
น้องโยชิน่ารักมากสวยมัาก
บ เพราะว่าเราก็คุยกันกับผู้ใหญ่แล้วว่าเหมือน MV ไอซ์ศรัณยูคนก็จะคิดว่าเอ๊ะใครจะเป็นนางเอก MV ตั้งแต่ยุคคุณเป้ยพี่ชมพู่อารยามา
ใช่ทุกคนจะต้องมีคาแรคมา
ใช่น้องหยาดน้องพีคอะไรเงี้ยน้องเต้ยอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เป็น
ได้น้องโยชิมา
น้องโยชิเลยครับ
แล้วน้องโยชิเขาเต้นเก่งนะ
เต้นเก่งด้วยน่ารัก
เต้นเก่งนะ
ขอเมาส์อะไรโยชิหน่อยได้ปะ
ว่า
คือผู้กำกับเนี่ยจับโยชิตากแดดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
สดใสเบอร์นี้ตลอด
คือคาดว่าน่าจะมีคนฝากมาว่าเอาโยชิลงหน่อยเพราะว่าแบบสว่างวาบเหลือเกิน
<laughs> อ๋อเหรอ
แต่ตัดภาพไป2 ทุ่มกลับมาโยชิสว่างเหมือนเดิม
เห็นไหม
ก็เลยได้บัญญัติยางคำใหม่
ว่า
โยชิพระอาทิตย์เอาไม่ลง
<laughs>
สวยจริงๆสวยมาก
ยังคงสว่างเสมอต้นเสมอปลายนะ
สวยมากครับ
นะฮะพี่ไอ้มองกล้องหน่อย
ครับไหนกล้องอยู่นี่ครับสวัสดี
นี่กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ เขาก็อยากจะทักทายคุณอะเนาะคุณผู้ฟังอะนะฮะ
ยินดีครับ
วันนี้ก็ได้มาเจอกันแล้วก็มีความสุขกันอะไรอย่างงี้นะครับ
ยินดีพระเอกเป็นน้องสมุยด้วยหล่อคมเข้ม
คนนี้เขาเป็นใครอ่ะ
น้องเขาเคยเป็นศิลปินแบบเป็นศิลปินที่ออกอัลบั้มมาก่อนอ่ะเขาเคยอยู่
รอ
Last
Plus One เหรอ
Last Samurai เหรอไม่ใช่อะไรล่ะLast Idol ใช่น้องอยู่ Last Idol แต่ว่าตอนนี้กำลังเข้ามาน่าจะกำลังคุยกับแกรมมี่อยู่เนี่ยฮะ
อ๋อเป็น หนึ่งใน Last Idol ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนก็จับตานะโดยเฉพาะทีมงานผมนี่ก็ว่าอุ้ยคนนี้ใคร
ใช่ คมเข้มเลยนะสเปคเลยนะ
อ่ะหน้าตานี่มาแล้วน้องสมุยนะ
เท่เขาตัวจริงเขาเข้มมากเท่มาก
MV ตอนนี้ถ่ายทำกันโหดไหมเอาจริง
จริงๆก็ไม่โหดในส่วนของไอซ์นะครับแต่โหดในส่วนของน้องโยชิ
ครับ อ๋อ เขาต้อง
เพราะว่าถ่ายตั้งแต่แสงแรกยันแสงหมดแล้วก็ลามไปจนถึงเกือบเที่ยงคืนนะครับ
สุดท้ายเลย อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าซีนคือจริงๆถ้าดูจริงๆ scene cut มันเยอะมากเลยครับเพราะว่ามันมีแบบเซตเป็นตลาดเซตเป็นชุมชนน้องไป
อ่า อ่า
ในไร่นาในสวนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ มันมีคนประกอบอยู่เยอะมากอ่ะมันต้องเกณฑ์คนเยอะนะ
เป็นร้อยอ่ะ เป็นร้อยครับ
กว่าจะเข้าคิวกว่าจะให้มันลงตัวได้ถูกไหมแต่อีกคนหนึ่งที่ผมเห็นไปคือ
ใช่เป็นร้อย
The Rich Man Toy
พี่แจ๊บ
พี่แจ๊บทำไมยังไงมาขับบอลอันนี้ขับอะไร
เพราะอะไรเพราะว่าพี่แจ๊บเป็นคนทำเพลงนี้ครับปรบมือ
โถพี่แจ๊บทำพี่แจ๊บถึงว่าเหอะท่อนฮุกมาแบบ
ใช่
ใช่เขามากๆเลย
แล้วมีอีกคนหนึ่งที่ทำด้วยแต่ว่าไม่เปิดเผยหน้าออกมาก็คือ
ใคร
Music Director ของอัลบั้มนี้ของไอซ์คือเรียกเป็นอัลบั้มเพราะเดี๋ยวไอซ์จะทำเป็นอัลบั้ม
อ่า
คือพี่ปั๊มอพาร์ตเมนต์คุณป้า
โอ้ตายแล้วคุณได้คนดีฝีมือดีมาร่วมงาน
แล้วก็เพลงนี้ก็ได้พี่แจ๊บ Richman Toy มา produce ครับ
ครับนะฮะ
ฟังแล้วคิดถึง Will You Marry Me
<laughs>
ได้กลิ่นนั้นเลยอ่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ทำหรือวางไปแล้วเป็นทั้งอัลบั้ม
ครับ
ทั้งอัลบั้มจะมีแต่เพลงสนุกไหมหรือว่าคุณจะต้องมี part เพลงปล่อยพลังคุณอยู่
อันเนี้ยมันก็จะต้องมีหลากหลายอยู่ในนั้นคือจะบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวแบบคือเป็นการทำเพลงที่สนุกมากเดี๋ยวเพลงต่อไปก็จะมีเซอร์ไพรส์อีกเดี๋ยวต้องรอดูว่าอะไร
แต่ต้องใหญ่ทุกอย่างต้องใหญ่
คุณฟ้าไม่ฟังอยู่ คุณน้ำฟังอยู่คุณ
<laughs> ไม่ได้นะเปิดมาเพลงแรกใหญ่ขนาดนี้เพลงที่สองก็ต้องใหญ่นะ
พี่ใหญ่ ไม่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าคิดว่าอย่างนั้นคิดว่าอย่างนั้น <laughs> ขอบคุณครับ
ต้องทุ่มมาต้องทุ่มมาแต่ทุ่มมาแล้วโอ้โหสดใสดูแบบน่าดูมากๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็สมการรอคอยเนาะกับการกลับมา
ไออะพูดจริงว่าคือตัวไอเองอะที่เห็นไอเต็มที่อย่างเนี้ยพี่เป้คือทุกอย่างอะมันก็มาจากการที่ทีมงานอะเต็มที่กับไอมาก
อืมอืม
คือพอไอกลับมาทำงานปุ๊บไอรู้สึกว่าโหทุกคนแบบเต็มที่กับไอมากแล้วอยู่ดีๆไอเป็นหนึ่งคนที่ทุกคนทำงานให้แล้วไอจะมาอ่อมมันไม่ได้
ต้องเต็ม
ไอต้องบูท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 
<laughs> เนี่ยดีดมาแต่เช้าเลย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ปกตินะเวลาสัมภาษณ์ศิลปินตอนเช้านะ
เขาจะง่วงกันเหรอ
ครับ ครับพี่เป้ครับครับอย่างเงี้ย
ไม่แต่ตัดภาพนะเพราะไออะบ่ายเริ่มง่วงนะ
คือตอนต้นนี้เหรอสู้ต่อไปครับเพราะวันนี้ต้องไปอีกหลายที่เลยนะฮะแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงจะได้มีการร่วมงานกับทาง
ครับผม
Green Wave ด้วยนะฮะผมต้องพาคุณมา
เฮ้ยไอมาทำอะไรกับ Green Wave อะ
ทำอะไรอ่ะเพราะเราวันนี้เราจะแจกบัตรด้วยเขาไม่ได้ไลฟ์เขาไม่ได้ไลฟ์
เฮ้ย อะไรอะไอมาทำอะไรกับ
เขา
Green Wave
นี่ชื่อคนเต็ม feed ผมเลยเนี่ยไอเอารู้กัน
เขารู้กันแล้วเหรอ อ้าวเหรอ
<laughs> มาเฉลยก็ตรงนี้ให้คุณได้เฉลยอย่างจริงๆจังๆเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ไลฟ์ครั้งนี้นะครับเราจะได้เจอกับ ผู้ชายสองคนที่มีชื่อเหมือนกัน
นี่คือการทำงานกันระหว่างนักร้องสองคนที่มีชื่อเหมือนกัน ระหว่างไอซ์พาลิสกับไอซ์พาอะไรดีพาโชค
ไอพารวยสิไอพาริสไอพารวยไอสรโย
ไอซ์พารวยก็ได้ เย
ได้เจ้อวันนี้ไอพาริสไม่มาอ่ะพี่เป้เป็นหน้ากากไอให้
สงสารไอซ์
<laughs> นี่ไงจะได้เจอนี่อ่านถ่ายรูปไอซ์สลันเจอไอซ์พาริส
ไอจะไอพาริสหน่อย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ได้อยากรู้แต่แค่อยากถามว่าทำทำไม
ทีมงานทำไมโอ้ย
โอเค
อ่ะวันนี้มี3ผู้โชคดีที่จะได้กระเป๋า
ครับ
ผ้าจาก Green Wave
อุ้ยอยากได้ด้วย
เอามาโชว์หน่อยสิมาโชว์หน่อยสิ
พี่ขอโทษเอาโทรศัพท์ไอมาส่งได้ไหม
เอามาโชว์ทางนี้สิ
ไออยากได้เฮ้ยไออยากมันมีใบใหญ่กว่านี้ไอจำได้เคยได้อ่ะมีไหมอ่ะ
คุณจะเอาอีกเหรอคุณจะเอาอีกเหรอ
ไอชอบไอเอานี่ไอพูดแจกไอเอาจริงเพราะไอจะยกมาทั้งสวน ไอจะเอาไปใส่
แต่จะแจกให้กับคุณผู้ฟัง3ท่านนะครับซึ่งไอซ์จะเป็นคนประกาศ
โควต้าไอไม่ได้อยู่ในนี้
ก็อันนี้ของคุณไปเลยอ่ะผมอันนี้ยกให้
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ยกให้ไอซ์ไปใบนี้
โอเคโอเค ได้ไม่เอาไอเอาใบใหญ่กว่านี้เดี๋ยวไอไปคุยทีมงานโอเค
โอเค โอเคว่าไปอ่ะผู้โชคดีไปแก่
โอเคโอเค ผู้โชคดีครับ หมายเลข1คุณพศรวงเต็มหมายเลขโทรศัพท์0 ตืด3 8ตืด8ตืด3ตืดตืด
ยินดีด้วยเดี๋ยวปุ้มติดต่อกลับไป
จ้ะ
คนที่สองครับผม
คนที่สองอ้าวพี่ปุ้มส่งมาชิงเองอะไรเนี่ยคุณปุ้มไม่ใช่คุณบุ๋ม
ผม
อ่านผิดคนเปลี่ยนคุณบุ๋มครับคุณบุ๋มเบอร์โทรศัพท์คือ0ตืด9 5 2ตืด20ตืดตืด
ยินดีด้วยและคนสุดท้ายที่จะได้กระเป๋าผ้าจากไอซ์ศรัณยูไปก็คือ
ชื่อเพราะมากเลยกราบสวัสดีคุณเพ็ญนภานะครับคุณเพ็ญนภาหมายเลข0ตืด1ตืด12 90ตืดตืด
ยินดียินดีนี่คือ3ท่านนะครับที่ได้รับไปแล้วเดี๋ยว
ใช่ครับ
ตอนนี้ ต้องไปลงทะเบียนกันซะเพราะว่าคำว่าในไลฟ์เนี่ยนะฮะชิงบัตรกันโหดมาก
ใช่ ใช่กติกาการรับของรางวัลไม่ยากเลยนะครับกระเป๋าใบนี้มีค่าใช้จ่ายในส่วนของภาษี 35% ไม่มีหรอ
เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีเดี๋ยวตี เดี๋ยวตี
ไม่มีหรอโหกะแฮป
เดี๋ยวถ้าคุณจะไปเอาใบใหญ่ผมจะเก็บภาษีคุณ
ใคร จะใจร้ายกับไอ้ขนาดนั้น
โอเคเดี๋ยวไปตามเอาช่วงชิงกันนะฮะกับ Comedy Live นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาบอกกันอีกทีว่าเราจะได้เจอคู่นี้นะฮะไอซ์ศรัณยูกับไอซ์พาริสในวันที่เท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่ที่แน่น่าจะเป็นเดือนหน้าปะเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนอะไรอ่ะ
สิงหา
สิงหา
เดือนสิงหาอ่ะที่หน้าเดือนหน้าได้เจอไม่ใช่สิเดือนหน้าไม่สิงหา
ไม่ใช่
เนี่ย
พฤษภามิถุนา
กรกฎากรกฎาก รกฎากรกฎา
คุณอาจจะ
ไอ้อะก่อนไอเข้าอ่ะทุกคนเขาบอกอ้าววันนี้ไปเจอปู่เป้เหรอปู่เป้เหรอแล้วไอ้บอกว่าไม่จริงพี่เป้พี่เป้อันนี้ไอเข้าใจแล้วทำไมเขาเรียกปู่เป้อ่ะโอเค
เดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวตีเลยพฤษภามิถุนาเดือนหน้า มิถุนากรกฎาส่วนคอนเสิร์ตจะมีวันไหน
โชว์ สิงหาช่วงเดือนสิงหา
สิงหานะฮะบอกเลยนะสิงหาครับได้เจอกันแน่นอนนะฮะกับไอซ์ศรัณยูแล้วก็ไอซ์พาริสนะครับฝากอะไรสักหน่อยครับปิดท้ายตรงนี้ครับไอซ์
ต้นเดือน ขอบคุณมากเลยครับไอรู้สึกดีใจมากที่ได้เจอกับทุกคนแล้วก็มันเป็นพลังงานดีๆกับไอมากๆเลยแล้วไอก็หวังว่าพลังงานดีๆที่ทางไอ GMM Music นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ Grammy Gold ตั้งใจที่จะทำเนี่ยส่งพลังงานไปถึงทุกคนคืออย่างที่บอกว่าไม่ได้มาแค่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าตั้งใจที่จะยกพลังงานดีๆทั้งสวนมาให้ทุกคนเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับขอเพลงนี้เข้ามาที่ Green Wave นะครับเพลงนี้ยังยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นป๊อปนะครับแต่ว่าขอไปเปิดที่ลูกทุ่งมหานครด้วยนะครับโอเค
เข้าถึงทุกที่
ทุกที่ครับ
นะฮะ
ฝากด้วยครับ
ไอซ์ศรัณยูครับขอบคุณมากครับ
เย้สวัสดีครับ
ยกมาทั้งสวนครับผม
แนะนำ3ทีมลงทุนที่เป็นโอกาสและควรมี B Innotech ทีมเทค
ขอภาพคู่พี่เป้พี่ไอซ์ ค่ะ แบบนั่งก่อนก็ได้ค่ะ
เอากล้องไอ้ด้วยอ่ะ
พื้นฐานของการพัฒนาทุกสิ่งสู่อนาคต B10 ทีมรักโลกที่พัฒนาจากกระแสสู่ความ